ัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมเฮงเตนานามคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของ,องพระบาทสมเด็จพปประปรมินทรมาหาภูมิพลอาลุนเดีในรัชการที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญน,นี้นะครับท่านผมไม่ได้ซื้อไม่อะไรเลยครับผมได้มาจากน้องสาคนหนึ่งครับที่ไปแลกที่ธนาคารมาให้ผมเขาทาง,งานที่ธนาคารนะครับเหรียญน,นี้นะครับไปเหรียญที่ โคตรโชคดีของพงเลยครับเนี่ยมาอย่างไงครับเนี่ยติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยเลยครับเนี่ยบอกตรงเลยครับสลับปีพศนี้นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนและสมบูรณ์แบบีกต่างหากครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็คือคิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจามากเลยครับท่านดูสิครับเนี่ยทั้งทั้งที่ไม่ได้ทําการล้างอะไรเลยนะครับสุดยอดครับเรามาดูขบัติมันปีพศอะไรนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอัน มาดูครับนี่ครับนี่ขอบเฟืองครับสมบูรณ์แบบมากครับเหรียญนี้ครับอืแทบจะหาจุดบกพร่องไม่มีเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับบอกตรงเลยว่าเงินสองถึงสามพันนิดสบายๆเลยนครับแบบนี้ครับเนี่ยดูสิครับสวยงามประการขนาดไหนคิดดูนะครับคมชัดเจาะมากครับขอบเฟืองแต่ละเอียดเหรียญนี้ครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบลสามตัวจิกัน้ยู่ตัวที่สี่ห่างกอกมา สำหรับชัยวีรทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการตาสายตานะครับจะได้มือรู้ๆคำนูนว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอ2องพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านสองห้าสี่หนนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สามเลยนะครับเนี่ยโคตรโชคดีแล้วครับผมตื่นเต็มเลยครับวันนี้ครับแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ครับวันอาทิตย์เกน้องสาวผูมหาหาครับนี่ครับสวยมากครับเหรียญนี้ครับโชคดีมากเลยตื่นเต้นมากเลยครับส่วนตรงกลางคือ พาะปางว่าในลุนลาพลาลามตามลงไม้นี้ไม่นานจะประหยัดได้ร่างจดดสิบบาทไทยแล้วก็สิบาทอลิบิกนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับจุดขายมีจุดเดียวครับคือปีพศนี้นะครับปีพศสองห้าสี่หนึ่งนี่นครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจานวนการผลิตนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งเนี้ยความกว้างขวงดเนอยู่ที่ยี่หกมิลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ในระดับยูเอ็นซีนี้ขยับขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจากสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับยูเอ็นซีนะครับจากสองสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับหนึ่งต่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับยูเอ็นซีนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที500่ละละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทเลยนะครับ